เจอกันอีกแล้วนะครับ หลงฟาดเรียบ channel นะครับ วันนี้ก็พามาดูครับ เกี่ยวข้าวหนีน้ำครับ โอ้ยน้ำกำลังมา น้ำกำลังมาเลยครับ ตอนนี้ก็ อยู่กับสมคิด แล้วก็ ไทยเจริญแล้วก็สมคิด2ไทยเจริญ1นะครับ โอ้นับไปแท็กได้เลยครับ หลังจากเมื่อวานผมไม่ถ่ายเจ้านั้นมาแล้วครับ3 คัน น้ำเยอะ ว่าเจ้านั้นน้ำเยอะแล้วมาเจ้านี้เยอะกว่าเดิมครับ น้ำโอ้แบบ โอ้ช้อนได้แค่ ครึ่งรวงแล้วผมว่า คันนี้ก็ คันนี้จะยกเป็นคันยกปั๊มใหม่นะเป็นคลิปที่ผมถ่ายหลายวันแล้ว ที่ยกปั๊มโซล่าใหม่ น่าจะใช่นะ ตอนเกี่ยวไม่มีควันเลยควันไม่โฉยหรือว่าข้าวมันไม่หนา โอ้ เจ้านี้หนักกว่าเจ้าเมื่อวานนะครับ เจ้านี้ทั้งจมน้ำเลยครับทั้งน้ำเยอะแล้วก็ นาลมเลยครับนาพุ โอ้เจ้านี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า น้ำมาเยอะมากเลยข้าวกำลังเหลืองเลย ขอให้รอดครับขอให้รอดขอให้ปลอดภัย นะครับ โอ้ ตีน้ำเลยครับใบพัดตีน้ำเลยใบตีฟาง มาเสียดายครับโอ้ได้มั่งไม่ได้มั่งครับ ครับ ก็สุดความสามารถของคนขับนะครับ ความสามารถจริงเพราะว่าไป มันเลยมันเกือบถึงครึ่งรวงแล้วนะครับ น้ำมาเร็วมากเลยน้ำฝนตกแค่ประมาณคืนเดียวเอง ฝนตกคืนเดียวแล้วก็น้ำมาเลย ผมคงลงไปหารถเกี่ยวไม่ได้นะครับเพราะว่าไปนี่ ถึงเอวแน่นอนมีถึงเอว ลองลงดิ โอ้ถึงเอวจริงๆเลย ถึงเอวเลยครับ โอ้น่าเสียดายนั่งสารชาวนาครับ กว่าจะได้แต่ละไฟ โอ้ ครึ่งรวงครับ ไม่เหมือนเจ้าเมื่อวานเจ้าเมื่อวานยังคอรวงแล้วเจ้านี่ครึ่งรวงเลย นับไปแท็กได้เลยนะครับ โอ้ เฮ้ย โอ้ แม่ ถ้าอุบิเหตุกลางนานี่เรียบร้อยเลยครับน้ำขนาดนี้ เนี่ย โอ้ยน่าเสียดายครับได้แค่นี้จริงๆครับ ได้แค่นี้จริงๆ ผมก็จะพยายามเดินนะเข้าใกล้รถเกี่ยวให้มากที่สุดนะครับ ถึงน้ำมันจะเยอะก็ตาม เพื่อจะได้ภาพสวยๆมาให้ดูนะครับ ข้าวก็ดีนะข้าวดีนะถ้าน้ำไม่ท่วมนี่ ไร่ละ80ถังน่าจะไปนะครับ โอ้น่าเสียดาย น่าสงสารชาวนาครับ ปุ๋ยยาแพงแล้วต้องมาเจอ สภาพแบบนี้ด้วยอีกก็ มันจะเหลืออะไรครับเนี่ยชาวนาข้าวก็ถูก นี่ครับถ้าวิ่งแรงเนี่ยน้ำดันมาเลยล้มเลย โอ้ ถ่ายข้าวได้แล้วนะครับขณะนี้ไม่ต้องให้รอให้เต็มอุ้มมากแล้วครับ ว่าน้ำมันพุด้วยแล้วก็ น้ำเยอะด้วยครับไม่ต้องก็เต็มเพราะว่า รถข้าวมันจอดอยู่ข้างๆครับ เดินส่งข้าวไม่ไกลก็ข้าว แหลมหน่อยก็เทได้เลยไม่ต้องเอาเต็มจนมูลหลังเต่า นาค่อนข้างจะพุด้วย หนักกว่าเจ้าเมื่อวานนี้อีกครับ แผ่วๆได้แค่ครึ่งรวงเอง สุดความสามารถจริงๆ นับไปแท็กได้เลย โอ้ย ตายแล้วจะทันฝนหรือเปล่า ดีนะเป็นน้ำมันเจ้าของนานะครับ น้ำมันเจ้าของนาก็ค่อยยั่วหน่อย แต่เจ้าของนาก็แย่หน่อย แหลมแล้วเนี่ย มูลนะ สภาพนี้ไม่รู้ว่าจะ เจ๊งหรือว่าจะเจ้านะครับ น่าสงสาร คันนี้ก็ไทยเจริญนะครับ หลับแล้วมั้งคนขับอ่ะ <laughs> โอ้ ก็เจอข้าวสภาพนี้ก็ ง่วงนะครับ อันนี้ก็เจอในอันบนนี้ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่ลึกเท่าไหร่ ได้คันละอุ้มแล้ว ขอขึ้นกลับดีกว่าครับเดินคงไม่ไหวหรอก <laughs> โอ้น้ำเยอะมากเลย ไปด้วยไปด้วย โอ้ โอ้ย อุ้ย หอยหอยหอย โอ้ยเดินไม่ดีก็เปลือกหอยบาดนะเนี่ย ไปครับไปครับจอดด้วย โอ้ เป็นไงพี่ เป็นไงข้าวเป็นไงครับ
พอครับพอ งานเข้าเลย
เป็นไรอ่ะติดคออยู่เหรอ
พอน้ำเต็มเลย
เอาทำไงอ่ะ
บอก
โอ้ ติดคอครับแค่นี้
ข้าวเข้าไปเป็นก้อนเลยเป็นลูก
ใช่เดี๋ยวเพราะข้าวมันสั้นอ่ะ
ข้าวไม่มาเข้าเป็นลูกพวก
ข้าว
เบ่งอยู่ข้างหน้าไปเลยน่ะ
มันสั้นนะครับเวลาข้าวมันสั้นแล้วเวลาเกี่ยวสั้นเนี่ยมันเกลียวมันไม่ดูดครับเกลียวมันไม่ดูดข้าวเข้า พอดูดข้าวเข้าทีเดียวครับมันจะดูดทีเดียวเลยหลุดมาทีเดียวปุ๊บเข้าไปเลยครับนี่ถ้าคอไม่ดีก็ติดครับ ต้องเดินขึ้นเอาออกบนบก เสียไม่แหกหลวมไหมอ่ะ ก็หลุดหายอ่ะหายหลุดแล้วหลุดแล้วหายอ่ะแล้วหาไม่เจอแน่นอนเนี่ยน้ำเยอะขนาดนี้
เนี่ยชัดเจนเลย
หมุนเข้าไปอ่ะหมุนก็ได้โอ้ตอนนี้ก็ไม่มี power คอนะมีแต่ power หน้าอย่างเดียว ต้องงัดคอ เออมันก็ไปหน่อย ออกแล้ว เดี๋ยวหมุนเกลียวถอยหลังหน่อย ออกแล้ว พอโอเคพอแล้วเอาลองเลย ข้าวมันสั้นอ่ะ
เข้า
ข้าวเข้าสั้นแล้วข้าวเข้าเป็นลูก
เร็วครับเร็ว
โอเคหลุดแล้ว
ข้าวเข้าลูก
หย่อนเปล่า
ย้อน
หย่อนอ๋อตั้งคอหน่อย อะไรคอหย่อนนะ
โอ้หลับเลยว่ะ
ตั้งกระไดคอหน่อยกระไดคอหย่อน หย่อนข้างเดียวเหรอ กระไดคอหย่อนด้วยกระไดทางติด
พอได้ไหมแรงไหม
คันนี้ป่ะ คันนี้ป่ะที่ยกปั๊มใหม่อ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ข้างหน้าเต็มแล้วเนาะเกี่ยวให้เต็มลูกก่อนลงไปเอาล่าง เฮ้ยขอเต็มลูกแล้ว เดี๋ยวแรกเกี่ยวให้เต็มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลงไปเอา แยกเกี่ยวแยกให้เต็มก่อนเอาให้เต็มลูกก่อนเต็มลูกอย่างเดียวนะ เอาเต็มเลยเหรอ
<laughs> เอาเอ้ย ลองปั๊มด้วยไง แรงหรือเปล่า กินน้ำหรือเปล่า นิดหน่อยนิดหน่อย ก็ที่ขึ้นข้าวจำกัดนะครับก็ทยอยกันขึ้นครับขึ้นได้ทีละคัน เพราะรถเอาข้าวก็เอาลำบากครับลงมาข้าวเพราะว่า ทางลื่นครับอันตราย ได้ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ <laughs> เดี๋ยว เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด <laughs> ต้องไปขึ้นข้าวข้างนอกว่าเนี่ยดูแล้ว รถข้าวลงมาไม่ได้ โอ้ยรอบต่อไปนี่จะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย นี่ขนาดรอบแรกนะเนี่ย นะครับน้ำก็ถึงเกือบถึงถนนแล้วนะครับปิ่มถนนแล้วเนี่ย รถข้าวก็ มาเอาไม่ได้นะ ต้องขึ้นอ๋อถอยมาได้นิดหน่อย ก็ต้องค่อยๆถอยค่อยๆเสียบนะครับ คันนี้ก็จอ roller ใหญ่นะ โอ้ roller ของอะไรนะ D3 คันนี้ก็จะเดิน น่าจะ เป็น roller ใหญ่เป็น roller D3 นะครับ ตัวนี้เดินเขย่าครับเดินเขย่ารู้ว่าเขาจะแก้ไขตอนไหน เดินเขย่า 2 4 6 2 4 6 8 ลูก D3 8 ลูกนะครับ ช่วงนี้มันห่าง เพราะว่าช่วงนี้มันห่างนะห่างแล้วว่าล้อนำมันเล็กนะครับ ล้อนำเล็ก ล้อนำเล็กก็ เขาจะใส่ล้อนำหรือว่าจะเสริม roller เพิ่มไม่รู้ครับมันเดินแล้วช่วงล้อนำกับ roller มันห่างกันเดินแล้วมันขย่ม แกงนี้เขาก็จะมีรถข้าวตามนะครับ ไม่ต้องรอรถข้าวให้เสียเวลา รถข้าวตามตูดรถเกี่ยวเลย ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนหลงฟาดเรียบ channel นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าของนานะครับ ขอลุล่วงไปด้วยดีครับ น่าจะเสร็จอยู่ครับ เพราะว่าฝนเปิดแล้ว ท้องฟ้าเริ่มใสแล้วครับ เริ่มแจ่มแล้ว ครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ